โอเคสบายดีเพื่อนเพื่อนมันควที่ว่าเขาเหมาะสมคลิปนี้เนาะอ่าในแคปนี้ก็อยู่แพลตฟอร์มของ c o n v e r t เนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของ NFT เนาะซึ่งแพลตฟอร์มแบบที่หน้าตาแบบที่เนาะลักษณะแบบที่ตามประสบการณ์ที่เขาเคยเล่นมามันยุ่งยาวเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากอ่าหน้าเว็บค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างว่าตามเนาะแน่นอนความเปอร์เซ็นต์ตามคามเสี่ยงของเขาแน่นอนมันตามอยู่แล้วเนาะอ่าสำหรับสายลงทุนเนาะทุกคนเนาะ ยามาโบมีสายฟรีได้เนาะสำหรับตัวนี้เนาะอ่าซึ่งตัวนี้ค่อยกับสมัครสร้างกําไรกับมันขึ้นมาอยู่ที่แปดเหรียญเนาะทุกคนเนาะแปดเหรียญแต่จะเป็นของ t R x แต่ว่ามูลค่ามันจะเตี๋ยเป็นอยู่ที่ที่คือเก้าเนาะทุกคนเนาะเออซึ่งหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่าน่ารักตลาดเนาะตลาดนี้จะว่าในส่วนของการลงทุนของเฮาเนาะเออเดี๋ยวเราจะอธิบายตามหลังเลยเนาะคำสั่งคำสั่งนี้ก็คือคำสั่งที่ว่าเขาได้ซื้อลงไปเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่ง ก่อนอื่นค่อยจะอถอนให้ทุกคนได้เบิง่งว่ามันสามารถถอนได้บบแล้วกันมันสร้างกําไรได้บบเนาะเนื่องจากแพลตฟอร์มนี้ก็มีหลายซองหลายคลิปแล้วกันยูทูบเบอร์หลายคนนะทุกข่าวเจ้า,าเหตุการตลาดแล้วกันเหตุคลิปรีวิวออกมาเนาะซึ่งในคลิปนี้ค่อยก็จะมาถอนให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวค่อยจะในส่วนของวิธีการสมัครในอย่างต่าง,างๆมันค่อยจะแปะไว้ในใต้คลิปหรือว่าค่อยจะเอาใส่ในใายคลิปนี้เนะาะค่อยนี่คือจะเป็นการถอนค้างแล้เป็นค่อยเนาะเดี๋ยวค่อยจะถอนกันเลย แล้วให้ทุกคนมาเปลี่ยนยูเอสดีที่ที่เนาะเปลี่ยนเพื่อไปเหมือนจะให้ทุกคนกดแม็กเนาะเพราะค่อยจะถอนกับเงินค่อยมีอยู่ที่35มสิบห้าเทเองเนาะเที่ยงกับประมาณ8 8ดอลลาร์ประมาณนี้เนาะโอเคเหมือนจะนั้นเราใส่ที่ยูเนาะที่ยูกันถอนกันตัวนี้แม่นถ้าว่าไผ่ที่ว่าผูกไว้แล้วนะมันจะขึ้นมาเนาะถ้าว่าไผ่ที่ว่ายังไม่ทันได้ผูกเนาะเข้ามาถอนครัง้งนี้มันจะให้ผูกเนาะหลังจากนั้นคนใส่ ทรเลขเนาะทรเลขกก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของเขาเนาะหรือว่ามันจะเป็นหมายเลขของเทเลแกรมแหละให้คนใส่เบอร์ของทุกคนไปเลยหลังจากนั้นให้คนใส่รหัสผ่านกองทุนเนาะรหัสผ่านกองทุนคือรหัสผ่านหรือว่ารหัสที่วทุกคนตั้งไว้ตอนจะสมัครเนาะเดี๋ยวทุกคนจะแนะนําในส่วนของวิธีการสมัครในไทยปเนาหลังจากนั้นให้ทุกคนกดส่งเนาะเพราะรหัสตัวนี้มันจะส่งไปทางอีเมลของเขาเนาะอีเมลที่เขาใส่สมัครนี่แหละกดส่งไปโอเคหลังจากนั้นเขารอถ่ายแป๊บนึงเนาะโอเค หลังจากนั้นให้กคนกดยืนยันเลยเนาะรหัสตัวนี้ไม่รหัสมันจะส่งไปทางเมลเลยเนาะทุกคนเนาะอ่านี่มันจะมีเวลาลังนี่เนาะโอเคโอเคมันจะว่าถอนกันสําเร็จเนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนมาบึ้งวันนี้เนาะไปบินตัวนี้นี่ก็จะเป็นการถอนเงินท่านทาอิกของไข่เนาะมันจะรอการตรวจสอบเนาะแล้วคว่อยจะกลับแปอธิบายในส่วนของการลงทุนในเว็บนี้ได้เงินของเขาก็จะถูกตัดไปเนาะสำหรับการลงทุนเนาะก็ให้ทุกคนเข้ามาบนตลาดนี้เนาะซึ่งมันจะเป็นอ่า แบบที่หนอลงถึงขั้นต่ำหนึ่งล้อยเทเอกเ็กนอ้อยเทเอ็กกับประมาณล้อยเทเอ็กกประมาณสองห้ายูวิตีท่ทนอคนหนอเออเอเอมาขั้นต่าประมาณสองห้ายูวิตตี0หรือเ่หนึ่งล้อยเทเอกเ็กหสำหรับใครที่ว่าอยูนนะ่ในสายคริปโตก็ใน่ต่ะรู้แล้วความหมายของแต่ละเ,เหรียญเนาะว่ามูลคามแตกต่างกันด้อยหลายสมใยเนาะโอเคเนาะสำหรับตัวนี้เขาจะแ,แนะนําทั้งไฟล์ของเทเอ็กลงมาก่อนเนาะมันจะมะีหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะหลักโต๊ะเนาะอ่าโต๊ะทอมิตก็คือ หนึ่งร้อยเทียเอกขึ้นไปเนาะหนึ่งร้อยเทียเอกตัวนี้จะเป็นฝากเป็นรายวันเนาะก็คือครบเจ้าชีสุโมงมันจะตีกับต้นทุนแล้วก็กำไรกลับมาพร้อมเนาะก็คือมือละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะก็เนาะอ่าแล้วตัวที่สองเนาะตัวที่สองมันจะเป็นหอบสิบห้าวันเนาะถ้าว่าสิบห้าวันมันจะตีกับกับต้นทุนแล้วก็กำไรกลับคืนมาเนาะขั้นต่ำก็หนึ่งเทียเอกเนาะสูงสุดห้าพันเทียเอกเนาะห้อยไหลมันขึ้นกับมูลค่าของตลาดในตอนนั้นเนาะแต่ว่าเขาต้องฝากเป็นเทียเอกเท่านั้นเนาะ จะเวลาเติมก็คือกันเนาะห้าพันเทีย x กับประมาณโอ้ไลายเติมแล้วคนเนาะเออหนึ่งพันเทีย x กับประมาณ250รห้บเี้ยือว่าสองรยสูทีทีเนาะสำหรับตัวหอบส5ห้วันเนาะอ่าก็คือมันจะสามารถถอนคืนได้เนาะแล้วตัวนี้30มสบวันสามสิบวันแมนเริ่มต้นอยู่ที่5,000ันเนาะห้าพันก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ว่าสูงเนาะแค่คนเอาไปคูณเอาก็ได้เนาะประมาณหนึ่งพันเทย x สองยูทีทีเนาะห้าพันก็ถือว่าหลายติม มือไปแล้ววันนี้ไพที่เราจะฝากเนี่จะฝากเป็นอ่า u ูเนาะก็เริ่มต้นยู่ที้น่งนึ่งยคือกันเนาะแต่มันจะมีหอบอ่าสิบห้มือขึ้นไปเนาะจะบูมีหอบ1มือคือกับตัวทีเอกนาะหอบ15บห้ามือก็คือนึ่นคือกันเนาะสมมุติว่าฝากอ่าหนึ่รอยเนาะหนึ่งร้ก็จะได้มือละหนึ่งเหรนาะแล้วก็หอบอ่าสาวันเนาะหอบ30วันก็เริ่มต้นที่ห้าพันเนาะ ก็อุ้ยไข่น่าจะลงหลายไปนี่เนาะก็แนะนําให้บึ้งตัวตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองกว่านี้เนาะก็โอเคแล้วเนาะอาจจะลองประมาณหนึ่งพันเทเอ็กซบอกเลยว่าหนึ่งร้อยยูนิตี่บอกเยี่ยก็แล้วแต่เนาะที่คนกดเพิ่มเข้าไปเนาะสมมุติว่าอ่ะไข่จะลงอ่ะตัวเทเอ็กเนาะถ้าไข่จะลงก็แนะนําให้ลงไปเทเอ็กเนี่ยเนาะแต่ว่ายูนิตที่ค่อยกันแนะนําพอให้ทุกคนได้หูโกันเนาะสมมติว่าทุกคนอ่ใส่จำนวนหนึ่งพันเทเอ็กเนาะ หนึ่งพักก็ประมาณมูลค่าถ้าแ่าเลกเปลี่ยนกับประมาณ250ร้อยูทีเนาะมันก็โบนเป็นราคาใต้ตอวเนาะเพราะว่ามันก็มีกราฟที่ว่าสมัติขึ้นข,นขนล,งลงลงได้เนาะหนึ่งพนเทนาะภายใน1ิพห้ามือมันจะได้ที่หน,นึ่งร้อยห้าสิบเทเอเนาะหนึ่งร้อยห้าสิก็ประมาณ35มสิยูทีเนาะกำไรนะเอ้หรือว่าลงทุนประมาณ200ร้อยูทีเนาะกำไรก็1ิห้มือจะได้ประมาณ 30 30ิบามสิบป่ายยุดที่ที่อะไรนะทุกคนเนาะอ่าอันนี้ต้องเอาไปเบิ่งตูงจ้จิเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราจะเป็นราคาคือคือ้นลงๆเนาะสำหรับเด็กยุ้ยจิ๋อของเขาหลังจากครบ15มื้อเนาะถ้าว่าเขาฝากตัวสิวันเงินจะตีกลับขึ้นมาพร้อมกับต้นทุนและกับกำไรเนาะถ้าว่าเขาอยากลื่นต่อเขากระลิ่นถ้าว่าเขาไม่อยากลื่นต่อเขาก็ถอนต้นทุนและกับกำไรออกพร้อมกันได้เลยเนาะสำหรับการถอนค่าธรรมเนียมการถอนแม่น2%ต่อครัเซ็นต์ต่อ้ง,นงนเนาะทุกคนเนาะว่าจะน้อยเท่าไหร่ก็คือ2%ต่อครัง้งคือกัน แล้วในเวลาที่ค่อยอัดคลิปอยู่นี่เนาะเงินที่ไม่ค่อยถอนก็สมัก็เข้าไปในระบบของค่อยแล้วเนาะก็คือค่อยถอนที่สามสิบห้าเนาะสามสิบห้ายีเอกลบออกอสองปเปอร์เซ็นต์จะเหลืออยู่ที่สามสิบสี่จุดสามห้าประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าก็คือว่าเข้าไหวปกติเนาะทุกคนเนาะเข้าไหวเข้าไหวค่อยถอนประมาณสองนาทีประมาณนี้แหละสองสามนาทีประมาณนี้เงินเข้าเนาะในกระเป๋าใบแน่นของค่อยเนาะโอเคเนาะ คือสำหรับในส่วนของการถอนเนาะซึ่งเพ่อกลัรีวิวโอมานี้เนาะสำหรับการถอนกันง่ายๆเข้าไว้เนาะุคนเนาะแล้วในส่วนของการเติมเงินเนาะในการเติมเงินไถยที่ว่าจะเติมเข้ามาเล่นกับเติมปพ๊บเข้านี่เลยเนาะให้ทุกคนเลือกว่าจะเติมเป็น TRX เบียร์เอ่อ BNB อนบีหรือว่า X, ยูไอหรือว่า TRX อเอ็กนี่ยก็แล้วแต่เน,ะนาะแนะนำให้เติมเป็น TRX จะดีกว่าเนาะสำหรับใครที่จะเติมขอแนะนำให้เติมเป็น TRX เลยเนาะเพราะมันจะมีเลขกระเป๋านี่ล้วก็เติมกับค่าธรรมเนียม โทษตามเนะทุกคนเนาะค่าเงินยังตามเนาะสำหรับเหียญ X เนาะสำหรับใครที่ว่าบูฟบอลจะเติมจะถอนอย่างกะทักมาคอยได้เนาะสำหรับเว็บนี้ไม่ค่อยขับเติมขับถอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่ามันอ่ะไซค์ก็คายของอเหียญ X ได้เนาะโอเคสำหรับใครที่ว่าบุฟก,ก็อย่ากีบโตเลยนะกูจะเตะเงินกีบโอเคครับมาทักมาคอยได้เนะาะถ้าใครจะให้คอยเติมกับคัดล็อกตัวนี้ไปหรือวาใครจะเติมเองกับคัดล็อกตัวนี้ไปแล้วก็ใส่์จำนวนเงินเข้ามาแล้วก็จึงไปกดซื้ออยู่ในห้อง ตลาดแบบนี้เนาะมันจะให้เราเลือกเลยว่าเราจะใส่เท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่ก็ขึ้นกับความสมัครใจตัวเองว่าเอ,อจะลงตัวไหนเ okay. okay, นาะโอเคโอเคเนาะสำหรับทุกคนที่ว่าบึ้งฮอตนี่ก็ค่อยจะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับในการจ่ายปผู้สิ้นไม่สามารถจ่ายเฮาได้ทุกๆมือเนาะทุกคนเนาะเอ่อเดี๋ยวสำหรับใครที่บึ้งฮอตจุดนี้เนะาะการทว่าครับความเสี่ยงได้อยากลิ้นเนาะเลยกยาวแน่นอ,อน,นค่อยคอย่คอยการันตีว่ายาวแน่น,นอนเนาะอยู่ยาวเว็บที่เนาะ ที่ย่างเขาก็สามารถถอนทืนถอนกำไรได้ถ้าว่าเขาเล่นไปเขาจับเซาเพาก็เซาถอนระเบิดเลยเนาะวันสิบหราพือหรือวันหนึ่งเดือนก็แล้วแต่เนาะโอเคเนาะที่ว่าจะพึดไม่ส่วนของวิธีการสมัครเลยเนาะโอเคแล้วครับคุณผูในส่วนของวิธีการสมัครเลยเนาะสำหรับวิธีการสมัครแม่นรหัสสมัครผ่านอีเมลเนาะอีเมลก็คือเป็นอีเมลที่ว่าอยู่ในโทรศัพท์ของเราแท้ๆเนาะที่ว่าสามารถรับรหัสผ่านได้และเป็นว่ารหัสยืนยันนั่นแหละ หล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านเนาะสองนี้เนาะเนี่นะให้มีตัวอักษรตัวพิมพ์น้อยตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขปะปนกันไปเนาะหลังจากนั้นให้คนกดส่งไปนี้เนาะแล้วจะมีรหัสไปทางอ e ีเมลของเขาแลักใารคนเอามาใส่นี่นี่แล้วกดลงทะเบ,บียนกันเลยเนะาะกดลงทะเบียนแล้วเข้ามาหน้าต่างที่จะมีประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะก็คือหน้าต่างก็จะมีประมาณนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะทุกคนเนาะให้คนตรวจสอบเบอร์ว่าผ่านหร,รือนบะ่เนาะอีเมลของเขาแล้วก็รหัสไอทีของเขาไง ประมาณนี้เนาคนเนาะโอเคเนาสารการรีวิวเว็บนี่ก็จะมีประมาณนี้เนาสรารใครที่ว่าบ่เข้าใจในจุดใดหรือว่าสนใจในจุดใดเพิ่มเติมก็สมัรถักมาถามใครใด่วนตัวเนาะโอเคขอขอบใจ